สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาลองคลิปกัน คลิปนี้มีชื่อว่าผมจะทำการลองไอ้เจ้าเอเลสหมูนะครับ ซึ่งผมจะเอาไปแค่สามตัวนะครับ ผมจะเด็กไปดี มาสุ่มตัวกัน ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามอ่ะ เอาไอ้นี่กวนปิดเทปกันเลยปิดเทปกันนะครับ ตัวที่สามได้เป็นไททันสปิเกอร์แมนนะครับท่านผู้ชม อือหือ อือหือ โอเคนะครับ ผมจะลงเลยครับเอาผมจะตัดไปตอนให้ผมนะครับลองเลยนะครับในเวลาหนึ่งสองสามมาแล้วครับท่านผู้ชมอย่างแรกก็วางตรงนั้นก่อนเลย เฮ้ย auto skip ไม่ได้ก็ไม่ต้อง auto โอเค auto ได้สักที ตัวเสริมก็คือไททันสปิเกอร์แมนอัพนะครับ ซึ่งผมก็จะทำลองโหลดนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือแรกวางตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้มานะครับ
บอกว่า
โอ้โหที่ออกกันโอเค อันที่สองกดไปก่อนอันที่สอง อย่างที่สองไม่รู้นะมันจะได้ไหมครับ โอ้โหโอ้ยอย่างที่สามนะครับเอาไปก่อนอย่างที่สามก็ใส่ไปตรงที่ตัวเดิมอย่างที่สี่ก็ใส่ตรงนี้
ติดปากมันอยู่เลย
เราได้ เออ ได้สักที
หรือว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยน
โอ้
นะว่าเขาคิดขนาดนี้ไม่รู้นะไม่รู้
แล้วก็ลืมอัพซานต้าไปนะครับ
เพราะว่า
ต้องอัพซานต้าไปด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะติดบั๊กนะครับแล้วก็จะมีติดบั๊ก ไม่งั้นเราจะตังค์น้อยนะครับ
ไม่รู้มีมา ตรงนี้ให้เลยนะครับก็คือไม่
นะ
หนึ่ง ไปครับ ของทั้งหมดมี37ชิ้น เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 ชิ้น โอ้โหคุณผู้ชม ก็จะมี มีไนเบตเซเบอร์ซูซุยยามะแล้วก็รหัสสีม่วงครับผมแล้วก็ใช้เล่นซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ารหัสนี้ดาบน้อยมากไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ปืนต่อปืนมี3กระบอก1 2 3ปั๊บโอ้โหนึกว่าจะมีกีตาร์บูให้ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็มีปืนพิษมีอาวุธแล้วก็แถมมี
โอ้ คือทำไมมัน
แต่งตัวมี9ชิ้น
อัพไปซิ
โอ้โหแล้วแต่งตัวสีแบบสีม่วงหมดเลยไม่มีสีชมพูให้เลยเหรอน้องก็รหัสนี้ของค่อนข้างที่จะน้อยนะคุณผู้ชมต่อไปที่อยากรู้ผลปีศาจมี5ผลเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีผลแดงหรือเปล่าแต่ผมได้ผลสีชมพู
กว่าจะอัพนะครับ โอ้โห กดไปทีเดียวบักกว้างเลยอ่ะ
ผลให้เก็ต 3 2 1 โอเค
ไม่รู้นะมันบั๊กได้ไงอ่ะผมไม่รู้ว่า
ก็มีผลสีชมพูสองผลนะก็จะเป็นผลเยอะมาก
มันบั๊กได้ไงอ่ะครับท่านผู้ชม
นี่ครับ มี2ผลแล้วก็ยังมีผลโค้ดนะไดมอนด์แล้วก็ผล
โอ้กว่าจะหายบั๊ก
ล็อกเก็ตนะก็ได้2ผลฟรีมาอยู่ก็รหัสก็ใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมรหัสนี้ทุกคนคิดว่ามีผลถาวรไหมแต่ผมคิดว่ารหัสคง0 บาทนี้น่าจะไม่มีผล
แมวแมวหู
ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
แต่ผมก็ทำการ
1 ไม่
เล่นจัดแบบ
ไม่มีคุณผู้ชมแต่ไม่น่าจะมีนะแล้วก็ไม่กล้าเปลี่ยนนะเกิดกดเปลี่ยนปุ๊บรู้เรื่องไม่มีผลแดงให้เล่นโอเคครับก็เท่าที่ดูมาแอดนะครับว่ากดเลื่อนรัวๆนะไม่มีผลถาวรนะครับผมคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไร
นี่ไง อัพเลยอ่ะ
กับราคาที่น้องเขาให้มาก็คือ0 บาทนะคุณผู้ชมสำหรับรหัสนี้ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับคุณผู้ชมที่ที่มาเจอกันแล้วก็คุณนะครับโชคดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมแล้วก็ที่เรา ท่านผู้ชมครับวันนี้คุยกันครบ10คนนะท่านผู้ชมครับดูเยอะมากนะแล้วเดี๋ยววันนี้นะ ว่า
นะเราจะมาต่อกันนะครับ
แล้วก็ค้นหาตัวจริงนะท่านผู้ชมครับ ตัวจริงตัวจริงมีมาด้วยที่เป็นพี่น้องเก่งที่สามารถใส่ได้เลยนะครับน้องคนนี้รู้ได้ไง ผมไม่มีผมมีโอ้ผมมีเวล1 4ครับผมกดตียาของมันจริงๆ แล้วเหมือนว่าจะมี แล้วก็พยายามส่งข้อความนะครับส่งไปที่น้องคนนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าพี่ไม่สามารถตอบได้ทุกคนจริงๆพี่ก็ไม่ขอโทษไปด้วยนะครับว่าถ้าตอบไม่รู้จริงๆพี่จะเลือกตอบเฉพาะรหัสที่มันเป็นจริงนะครับ
เออ
ว่าตอนนี้แต่ละคนก็จะหาอยู่นะครับว่าพี่ก็ ของเป็นรหัสที่มันเป็นจริงนะทุกครั้งที่ทุกคนส่งข้อความมาใช่ไหมพี่ก็สามารถพิมพ์แล้วก็ตอบนะครับผมนี่ครับก็มีคนส่งหัวใจมาให้แต่ว่ามันมีคนกดอีโมจินิ้วกลางโอ้โหเองก็ตึงไปเองก็จะหาที่อย่างเดียวเลยพี่ก็เสียใจเป็นแทนนะครับผมแต่ตอนนี้พี่จะไปอีกหนึ่งทีต่อไปครับคุณผู้ชมก็มีน้องคนหนึ่งส่งสติกเกอร์สวัสดีมาแล้วส่งรูปนี้มานี่ครับโอ้โหรหัสของคุณผู้ชมก็คือมีของทั้งหมด19ชิ้นดาบ1ปืน1ของเต็มตัว8ส่วนคู่ชาย0โอ้โห SCP 19แล้วดูต่อไปครับคุณผู้ชมของ950เงินม่วง8,200เงินเขียว49เงินขาวไม่ใช่9ก็ประมาณนี้เลยผมเลยต้องบอกว่าคุณเพราะว่าอะไรต่อไปครับ19บาทหรือม่วง2คนก็
โอ้โหไอวิ่งแทงที่ตายแน่ไอ้รถตั้งเชียว
ทีเลย ใช่เดี๋ยวจะไปดูคลิป
เชียวเชียว เชียว
ส่งรหัสมาเลยครับเดี๋ยวพี่เข้าไป
เชียวเชียว
แล้วก็ส่ง
เชียวอีกแล้ว
รหัสแล้วก็
เราต้องรับตัวอีกรอบนะคร
มา เดี๋ยวัเราไปลุ้นกันก่อนว่ารหัสที่น้องเขาส่งมาให้เรานะครับในราคา15
บ
บาทเนี่ยจะเข้าได้หรือเปล่านะครับต้องบอกเลยครับว่าน้องเขาส่งรูปมานะผมรายละเอียดค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่ารหัสแทบจะไม่มีอะไรเลยแต่ต้องบอกเลยครับว่ารหัสก็
ข้าวไปยังไป
นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่ารหัสเข้าหรือเปล่า 3
มากินข้าวเลย
รอมา
1เข้าได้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 เข้าเฮ้ยเข้าได้ครับผมรหัสนะครับผมก็เป็น
คุ้มไหม
ฮะ
เบคอนแต่ว่าเป็นตัวผู้หญิงนะครับ
อู้
ภาพก็จะมีประมาณนี้เลย
ฮอก 2,000
คุ้มนะคุ้มนะ
ฮอก2,000
จะตรงปกหรือเปล่าว่าต้องผู้หญิงว่าจะกลางเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่า
ไอ้เซนดิวโดอ่ะ เซนดิวโด
ไม่
มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็บอกอาวุธมาเป็นที่เรียบร้อยนะ
ไม่ต่ำกว่า 1,000
game pass ต้องบอกเลยนะครับว่าขึ้นคำว่าเกมก็เท่ากับว่าไม่มี game
ไม่เลยอัพตัน
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ตัวนั้นนะครับด้วยนะครับราคาค่อนข้างที่จะไม่แพงเลยนะครับแต่ว่าอยากรู้อย่างเดียวก็คือรหัสจะตรงปกหรือเปล่า3 2 1
โห 24 แบบ 24ก็ยังไหวอะครับ
เฮ้ยคุณผู้ชมมาถึงครับที่เข้ามาอยู่ที่1นะครับผมแล้วก็
เดี๋ยวครับทำไมไม่อัพล่ะครับเนี่ยเออ
ม่วงม่วง อยู่ทั้งหมด862,525 เบลีเงินม่วงก็8,000นะ3 2 1โอเคเงินม่วงทองเสร็จนะคุณผู้ชมต่อไปครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะมีลอตเตอรี่ให้เราหรือเปล่ารหัสที่ยังไม่มีลอตเตอรี่เลยก็ต้องมีแน่นอนใช่ไหม3 2 1โอเคครับคุณผู้ชมถือว่าไม่กากนะมาคอส mastery อยู่ที่522ถึงจะเป็นเพิ่ม mastery ก็จะตายนะถือว่าไม่กากเลยนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมให้ลอตเตอรี่แต่ว่าก็ยังไม่มีให้เราหรือเปล่าด้วยของคุณ
บอกแล้ว
ผม ว่าน้องไม่กล้าพูด
บอกแล้ 9 นาที เดี๋ยวผมจะกลับไปตอนที่เว็บ 30 นะครับ ไม่รู้นะ สวยไหม เดี๋ยวมันจะเบอร์เอาแล้ว 32 ลืมอัดไปตอนที่เว็บ 30 นะครับ เพราะผมเล่นเพลินเกินไปนะครับ ขอโทษด้วยนะที่ผมต้องมาเจอแบบนี้ ผมแอบแต่งตัวมาอยู่นะครับ อ้าว อ้าว เฮ้ย ทำไมกดอัดไม่ได้ หลับ โอ้โห หลับ ทำไมมันชอบหลับ อ้าว เริ่ม
นะ ทุกคน ตัดสินใจยากโคตรโคตรอะ โคตรโคตรตัดสินใจยากยากโคตรโคตร
มันจะมี 2,700 คิว ผมก็อยากได้ ปึ๊บ หลุดคือ หลุด คือเราก็หลุดจริง ปัง โอ้โห เกือบแตก ปัง โอ้โห โอเคอะ